I need to stop lying to myself because it's got me feeling overwhelmed.
คำเตือน คลิปวีดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
โอเคนะครับผมนะก็กราบสวัสดีสวัสดีวัยรุ่นทุกคนทุกท่านทุกจังหวัดกันด้วยนะครับผมเนาะเออวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับช่องป่าปอนนะครับทุกคนก็โอเคนะครับวันนี้ผมก็มาอยู่ในช่องป่าปอน พี จี นะครับเนาะวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกมลูกรักอีกแล้วนะครับก็อยู่กันในเกม Lucky Neko นะครับนะอ่ะโอเคกากโต ก็วันนี้นะครับผมก็พาทุนมา สองพันห้าร้อย นะครับนะอ่ะโอเครู้เรื่องนะก่อนอื่นนะครับใครที่รับชมคลิปนี้อยู่เนาะก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมตามคลิปต่อๆไปนะครับใครอยากให้ผมมาเล่นเกมอะไรให้ดูนะครับก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับนะเออ อ่ะโอเคนะครับก็จะมาขอซื้อฟีเจอร์แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้เนาะ ก็ขอไป bet เท่าไหร่ดี bet สิบแล้วกันเจ็ดร้อยห้าสิบไป ก็มาไปเปิดหัวไปเลยนะครับนะก็ตาม step นะครับคลิปผมนะบอกไว้ก่อนนะผมลงแต่คลิปได้นะครับผมไม่ลงคลิปเสียนะครับเออ ก็ไม่ได้เล่นได้ทุกวันนะครับอย่าเข้าใจผิดนะครับจุ๊บป๊อก ก็มาแนะนำให้ตามตามนะครับนะนั่นลงจะชมความบันเทิงแนวนั้นนะครับผมใช้เป็นญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ อ่ะโอเคนะครับไป ดูกันเลยนะครับสิบหมุนว่าจะมีอะไรมาเต็มกาลาเบลกาลาบาวหรือเปล่านะครับมาคูณมาแล้วหนึ่งนะครับ เกมนี้นะผมจะบอกเทคนิคพิเศษเลยนะว่าถ้าคูณมาเยอะมันไม่แตกนะครับนะคูณต้องมาไม่เยอะถึงจะแตกนะครับ คูณเยอะๆไม่มีแตกนะครับเกมนี้นะแมวเยอะๆไม่ดีนะแมวมาเยอะไม่ดีนะเอาโหจังหวะนี้ว้าวรัวๆไม่ดีนะ โอ้ยคูณสิบไปแล้วนะครับจังหวะนี้แต่ก็ได้อยู่นะอย่าเกินคูณสามสิบไม่ไหวนะ คูณสามสิบสามห้าสี่สิบไม่ไหวนะเคยได้ถึงคูณห้าสิบห้าด้วยซ้ำนะครับแต่เกลือนะครับย้ำเลยนะ โอ้โหยิ่งพูดเหมือนยิ่งยุกนะครับเมียมายี่สิบไปแล้วนะครับจังหวะนี้เอออันแน่โอเคดอกนี้สวยงามประรามแรดนะครับนะ <laughs> โอเคเต็มกาลาบิวนะครับนะอืม อ่ะสองร้อยสามสิบนะครับนะซื้อไปเท่าไหร่เจ็ดร้อยห้าสิบนี่ โอ้ไม่น่าเลยไปลงนักปลาบางโปรนะครับนะเอาเรื่องวัยรุ่นอ่ะโอเคสองร้อยเจ็ดสิบห้านะครับซื้อไปเจ็ดร้อยห้าสิบนะ <laughs> อ่ะซ้ำไปใหม่นะครับเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับผม ต้องอย่าลืมเด้อขอคนละหนึ่งไลค์นะครับนะใครอยากดูเกมอะไรนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับกดหยุดไปเลยจังหวะนี้กลัวอะไรมันละเออ เราต้องจัดแบบเต็มเครื่องเต็มกราฟเต็มกระบิวนะครับนะเออแต่เต็มสูบก็ได้นะ ไปดูกันเลยนะครับโอ้โหแมวมาอีกแล้วหนึ่งตัวนะครับจังหวะนี้ อ่ะโอเค ต่อนี้ได้อยู่นะครับสวยงามมับก็ไปร้อยหกสิบนะครับ โอ้ยปวดท้องยังเลยปวดท้องยังเลยแมวจ๋ามับก็ไปเออเออต่ออีกลูกพ่อ อ่ะโอเคนะครับรางวัลก้อนโตเฉยเลยนะครับเท่าไหร่ สองร้อยสิบหกนะครับนะเอาเรื่องไปดูกันต่อนะครับ ซูชิ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหถ้าเป็นใบพัด อ่ะโอเคทุกคนไม่เป็นไรนะครับเหลืออีกสี่หมุนนะ มันต้องอย่างนี้ โอเคนะครับน่าจะเป็นรางวัลก้อนโตอีกแล้วนะครับนะเอาเรื่องวัยรุ่นอ่ะกดหยุดไปนะครับ เสียเวลานะครับผม <laughs> โอเคดอกนี้สวยครับปั๊บปั๊บก็ไปร้อยเก้าสิบสองต่อไหม น่าจะไม่ขาดทุนนะรอบนี้นะ โอ้โหแมวมาเยอะอีกแล้ว โอ้โหดูมันมา มาอย่างนี้ไม่น่าจะแตกนะ โอ้โห ไม่ต้องไม่โดนตีโต๊ะตึงตึงดึงตึงตึง <laughs> โอเคสองไม้ไม่ได้อะไรเลยทุกคนมาเลขโดนด้วยนะ อ่ะผมขออนุญาตกันหยับไปเบสยี่สิบแล้วกันนะครับนะเผื่อมันจะมีอะไรแจ๋วๆบ้างนะครับไม่อยากจะแช่เบสเดิมนะ ซื้อไปสองรอบเลยนะอืม ก็จุดไปเลยนะครับรอบนี้ได้มาสี่ scatter เหมือนเดิมนะครับนะสิบหมุนนะครับทุกคนอ่ะโอเครู้เรื่องนะครับนะ โอ้โห มันเป็นยังไงวะเนี่ย แมวไม่มาเลยเหรอวันนี้เอ้ย โอ้โหแมว น้ำตาจะไหลนะครับ ได้ยี่สิบสี่โอ้โห my god my god <coughs> อะไรวะเนี่ย โอ้ย เหนื่อยใจ <coughs> ข้าน้อยขอคารวะนะครับแม่นางสิงจุง ไปดูกันใหม่นะครับอีกสิบรอบนะครับ โอ้โหดู <laughs> ก็อย่าลืมนะครับสำหรับการที่ดูมาถึงตอนนี้เนาะผมขอคนละหนึ่งไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยเด้อ อ่ะไหลไปลูกพ่อ เจ โอ้โหดู อะไรวะเนี่ย เอาโอเคเหลือหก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 หมุนนะครับติดอ่ะ อ่ะโอเคคูณสิบสองไปแล้วนะครับจังหวะนี้ อันเน่ โอ้โหอะไรจะตึงขนาดนี้วันนี้แมวจ๋าแมวจ๋า อืม แมวจ๋าแมวจ๋าอะไรซูจินะครับมาหน่อยต้องสองเอาเต็มกาลาบิว เออไหลไปหน่อยขอไหลไปหน่อย เออมาดิ <laughs> ไหลแล้วรัว อ่ะโอเคก่อนหยุดไปเลยนะครับสามร้อยสิบนะครับนะ เหมือนจะยาวด้วยในคลิปนี้นะโอ้โหซื้อกันแบบหลายรอบมากนะทุกคนนะอุ้ยได้อยู่สี่ร้อยแปดสิบกว่า <coughs> เกือบซ้อนนะ อ่ะโอเคขอหมุนมือเอ้ยหมุนมือบ้างแล้วกันนะครับนะ อ่ะไปเบรห้าสิบไปเลยแล้วกันนะครับ อือหือ โอ้โหว้าวเยอะมากนะครับ อะไรวะเนี่ย วันที่หนึ่งซะด้วยนะครับ เฮ้ย เอาจริงดิ เอาเอาเอา ถ้ามานี่ได้อยู่นะเบสร้อย เบสร้อยนะครับ มาดิเออเฮ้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 อเบสร้อยนะครับนะ โอ้โหว้าวแปลกๆเว้ยวันนี้เป็นไรวันนี้วันที่หนึ่งด้วยนะ โอ้ย อ่ะโอเคเบสร้อยนะครับขอสักสองพันสามพันพอหนีเลยเอาจริงนะครับ วันนี้น่าจะตึงหน่อยนะครับ Lucky Neko นะ อือหือ เอาเรื่อง เอาเรื่องนะครับเจ๊มาโอ้โหดูทุกคนเอ้ยวายไม่เป็นใจเลยโอ้โหดูดอกนี้นะครับนะ เอ้ยอะไรวะเนี้ย ของสองสามพันบอกเนี่ยหนีเลยเนี่ย โอ้โหโอ้ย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  <laughs> คูณมาอย่างเยอะนะครับมาหมุนสุดท้ายนะครับทุกคนนะ ขอหน่อยเออหมุนสุดท้าย โอ้โหดู อะไรวะเนี้ย พันแปดร้อยยี่สิบนะครับ อืมเหนื่อยเลยอย่างนี้เหนื่อยเลยนะครับ เหนื่อยเลยนะฮะ สามพันเบียร์สามสิบด้วยกันสองพันสองร้อยห้าสิบนะครับไป วัดกันไปเลยนะครับเออ แล้วจะมาดูกันนะครับว่ามันจะมาเจ่มๆหรือเปล่านะไม้นี้ถ้ามันไม่มาเจ่มๆผมก็ไม่ไปต่ออยู่แล้วนะครับนะเพราะว่ามีไม่มีไปต่อ <laughs> เออมันอย่างนี้ดิโอ้โหคูณน้อยจัดนะครับมาอย่างสวยดู มาสวยแต่คูณน้อยจัดนะครับอ่าโอเคไม่เป็นไร ก็อย่าลืมนะครับสำหรับการที่ดูมาถึงตอนนี้เนาะผมขอคนละหนึ่งไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยเด้อ ไลค์หน่อยลูกพ่อโอ้โห เมื่อกี้เสียดายนะดอกแรกนะแต่ว่าตัวคูณไม่มีทุกคนเอ้ยถ้าตัวคูณมีในบันเทิงเมื่อกี้เออ เอาโอเคสามหมุนนะครับ โอเคได้อยู่ดอกนี้เออสวยพี่สวย อ่ะ สามหมุนสุดท้ายนะครับ เออมาดิมาก็ไปแปดร้อยกว่าได้อยู่ จับขี้ดีกว่าจับตดใจปะล่ะจับตดดีกว่าไม่ต้องล้างมือนะครับนะ <laughs> อ่ะโอเคอีกสองหมุนนะครับขอสองหมุนติดๆเลยมา เออได้อยู่ดูทุกคูณมาทุกคน <laughs> ดูคูณมานะครับอือ อ่ะหมุนสุดท้ายนะครับมาสวยๆหน่อยแทบจะไม่ได้อะไรเลยนะ เหมือนจะตึงนั่นแหละวันนี้นะครับโอเคแมวนี่ขยันจริงๆนะครับนะ อ่ะโอเครู้เรื่องนะครับสี่หมุนก็จบการมาที่เท่าไหร่ สามพันสองร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับทุกคนก็โอเคไม้ใบต่อดีกว่านะครับนะเดี๋ยวมันจะดูดเอานะครับนะมันไม่ดูดหรอกแต่ว่ามันตึงนะครับนะเออก็โอเคนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะครับก็เจอกันใหม่เด้อคลิปวิดีโอหน้าบ๊ายบายครับผมจุกลูหวานเจี๊ยบเออ